มาดูกรณี รัฐบาลปักกิ่งเตรียมจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหญ่
อือหือ
ซึ่งทางนายเจิ้งซานเจียหัวหน้าคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติหรือ NDRC ก็เปิดเผยนะครับว่าทาง NDRC นั้นจะมีแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม แม้ว่าขณะนี้จะยังไม่มีการเปิดเผยขนาดของเม็ดเงิน และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ แต่มีประเด็นที่น่าสนใจนั่นคือ NDRC นั้นเน้นถึงการประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างรอบด้าน โดยมองความเสี่ยงภายนอกเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้น ขณะที่ภาพรวมบริษัทภายในประเทศยังไม่สามารถขึ้นมาอยู่ในระดับที่แข่งขันได้อย่างเต็มรูปแบบอย่างไรก็ตาม มองปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจจีน ยังคงมีความแข็งแกร่ง และมีศักยภาพสูง และก็ให้ความเชื่อมั่นนะครับว่าจีนนั้นจะสามารถบรรลุเป้าหมายการเติบโตของ GDP ได้ที่ระดับ 5% ในปีนี้ ด้านนักเศรษฐศาสตร์ก็ประเมินนะครับว่าจะมีเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจจีนเนี่ยจากมาตรการที่จะกำลังจะออกมา ในช่วงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะฮะประมาณ 2-3 ล้านล้านเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ 10-15 ล้านล้านบาท ทางนี้คาดการณ์นะครับว่าที่ประชุมสมาชิกสภาประชาชนแห่งชาติหรือ NPC ก็จะมีการประกาศตัวเลขออกมาได้ทันภายในเดือนนี้อย่างแน่นอน สำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่นับจากนี้ ก็จะเน้นไปที่การขยายอุปสงค์ภายในประเทศ สนับสนุนการฟื้นตัวของภาคอสังหา และส่งเสริมความมีเสถียรภาพของตลาดทุน โดยประธาน NDRC ก็ระบุนะครับว่าจำเป็นจะต้องมีการเพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ มหภาคในเชิงรุก เพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐ เร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ และแก้ไขปัญหาหนี้สิน รวมถึงทางการจีนก็จะมีการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำปี 2568 ล่วงหน้า มูลค่า 100,000 ล้านหยวนด้วยนะฮะ โดยจะใช้สำหรับโครงการก่อสร้างเชิงยุทธศาสตร์
อืม
อันนี้คือแฟกต์
ครับ
นะเป็นสารตั้งต้นของเรื่องราว
อือหือ
ที่ก็ทำให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ย นะฮะ พอเปิดกลับมาทำการเมื่อวาน
ครับ
ก็มีการตอบรับนะฮะหลังจากที่หยุดทำการไปหลายวัน
อ่า
แต่ก็ด้วยสภาพของ แรงกดดันนะฮะที่ถาโถมเข้ามาใส่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเมื่อวานสุดท้ายตลาดหุ้นจีนก็
ครับ
มีการลดช่วงบวกลงมาแล้วก็มาวันนี้กลายมาเป็นถูกขายทำกำไร แต่เอาละฮะนี่ก็เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสั้นแต่มองภาพไปเนี่ยระยะกลางขึ้นไป
ครับ
ถ้าตัวเลขของจีนออกมาจริง 2-3 ล้านล้านหยวน
อือหือ
แน่นอนฮะไม่เพียงแต่มันจะทำให้บรรยากาศ
อืม
เศรษฐกิจในจีนเองคึกคัก
ครับ
แต่มันจะส่งอานิสงส์มาถึงกลุ่มประเทศที่มีจีนเป็นลูกค้าด้วย
อ่าใช่
นะฮะ
ครับ
ย้ำว่า เฉพาะที่มีจีนเป็นลูกค้านะ
เฉพาะนะเฉพาะ <laughs> เออ
ซึ่งก็ถ้าว่ากันโดยหลักการ
ครับ
เราเนี่ยก็มีสถานะเป็นผู้ค้า
อือฮึ
จีนเนี่ยเป็นลูกค้า
ใช่
เพียงแต่ว่าช่วงหลายไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
ดูเหมือน ฐานธุรกิจจีนมันจะเริ่มฝัง รากลึกในประเทศไทย
ครับ อ่า
นั้นก็ต้องหา วิธีการวางแนวกั้นนะ
อ่าอ่า
วางแนวกั้นอย่างไรไม่ให้เขาพลิกสถานการณ์
ครับ
จากลูกค้ากลายมาเป็นผู้ค้า
<laughs> ซะเอง
และเราต้องกลายเป็นลูกค้าเขาซะเอง
เออเออเออนะครับ
นะฮะ
อ่า
โอเคทีนี้ในแง่มุมของการประเมินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนไทยเป็นอย่างไร
ครับ ครับก็มีการประเมินโดยคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับหัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็มองว่า เรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนในครั้งนี้ครับเป็นการสร้างความเชื่อมั่นของทางการจีนที่เตรียมจะออกมา มาตรการออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยมีการจะเน้นไปที่การบริโภคภายในประเทศนะครับ1นะครับ2ก็คือธุรกิจพวก SME แล้วก็ภาคอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็3เนี่ยส่งเสริมตลาดทุน โดยประเมินรายละเอียดของมาตรการเนี่ยจะทยอยออกมานับจากนี้ อันนี้ในมุมว่าภาพกว้างๆเนี่ยมาถึงตรงนี้ว่า ทางคุณกรภัทรมองว่า 3 ประเด็นนะ อันแรกคือการบริโภคภายในประเทศ อันที่ 2 คือธุรกิจภายในประเทศก็คือพวก SME แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คืออันที่ 3 คือส่งเสริมด้านตลาดทุนนะครับสำหรับกรณีดังกล่าวนะครับทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็มองในเชิงกลยุทธ์นะครับว่าการลงทุนในช่วงนี้ก็แน่นอนนะครับก็เป็นบวกในแง่ของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ จีนก็คือ China Pay นะครับก็เป็นจิตวิทยาเชิงบวกต่อหุ้นในกลุ่มที่มีธุรกิจเชื่อมโยงกับทางจีนให้มีการเร่งตัวขึ้นนะครับก็แนะนำอย่างกรณีของ SCC นะครับหรือว่าปูนซีเมนต์ไทยนะครับให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 290 บาทนะครับ2ก็คือ IVL นะครับราคาเป้าหมาย 19 บาท 3 ก็คือตัวของ SCGP นะครับราคาเป้าหมาย 33 บาท 4 ก็คือตัวของ PTTGC นะครับราคาเป้าหมาย 32 บาท HANA ราคาเป้าหมาย 44 บาท อันนี้ในมุมของทางกรุงศรีให้ไว้นะครับว่าเนี่ยฮะมี 5 หุ้นที่ดูแล้วในเชิงของโอกาสที่จะได้รับผลเชิงบวกสำหรับกรณีของจีนนั่นเองนะครับ
คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ AC Plus ก็กล่าวด้วยนะครับว่าแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนที่คาดว่าจะออกมานะในช่วงเดือนนี้เนี่ยโดยเฉพาะนโยบายด้านการคลังก็คาดการเบื้องต้นว่าจะมีเม็ดเงินออกมามากพอสมควรซึ่งก็จะเป็นผลดีต่อหุ้นในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ก็คือบรรดา commodity ต่างๆอันประกอบด้วยน้ำมันปิโตรเคมีสินค้าที่ส่งออกไปจีนนะฮะหุ้นที่ดูแล้วน่าจะได้รับอานิสงส์ก็จะมีหุ้นอย่าง SCGP รวมถึงตัวของ Indorama Ventures ก็คือ IVL นั่นเอง
นะครับมาในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้ากันบ้างนะครับก็ระบุเช่นเดียวนะครับว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยจะเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบเศรษฐกิจนะฮะผ่านนโยบายทางการเงินนะครับก็ประเมินเป็น sentiment เชิงบวกต่อกลุ่มของ China Pay นะครับในกลุ่มปิโตรเคมีบรรจุภัณฑ์สินค้าเกษตรเครื่องดื่ม ท่องเที่ยวขนส่งทางเรือนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างหุ้นมานะครับก็อย่างปตท. GC นะครับ IVL SCGP STA MALEE AAV PSL RCL แล้วก็ White Logistics นะครับ
มาดูอีกหนึ่งประเด็นเคียงข่าวนะฮะจากกรณีของจีน
ครับ
ก็จากตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติสัปดาห์ล่าสุดก็คือในช่วงระหว่างวันที่ 30 กันยายนถึง 6 ตุลาคม
ครับ
ก็ปรากฏว่าภาพรวมเนี่ยมีการขยายตัวขึ้น 7.8% เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านั้น ซึ่งก็เป็นผลบวกมาจากช่วงวันหยุดประจำชาติหรือ Golden Week ของจีนนะฮะ ส่วนระยะถัดไปก็มองจะมีการเร่งตัวต่อเนื่องนะครับจากปัจจัยหนุนเรื่องของฤดูการท่องเที่ยว ผสานกับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นตามสัญญาณปริมาณเที่ยวบินจากจีนมาสู่ประเทศไทย ซึ่งบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยมองโมเมนตัมการฟื้นตัวภาคการท่องเที่ยวเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเชิงกลยุทธ์ก็แนะนำสะสมนะครับหุ้นท่องเที่ยวและภาคบริการที่คาดว่าจะมีการฟื้นตัวได้อย่างโดดเด่นในช่วงฤดูกาลนั้นนะครับของการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่น เน้นไปที่ตัว AOT เลยนะครับให้ราคาเป้าหมาย 68 บาท 90 สตางค์ The Erawan Group ราคาเป้าหมาย 5 บาท 30 Asia Aviation ราคาเป้าหมาย 2 บาท 86 CPO ราคาเป้าหมาย 77 บาท Burley Juker หรือ BJC นะครับราคาเป้าหมาย 30 บาท และ Advanced Info Service หรือหุ้น Advanced นะครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 300 บาท
Advance นะ300เลยนะ300 300นะครับ
โอเคก็ประมาณนี้นะ
ครับ
สำหรับ China related topic
ครับ
ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ พัฒนาการนะครับหรือว่า movement ก็คือความเคลื่อนไหวของรัฐบาลปักกิ่ง
อืม